คลิปอีกคลิปหนึ่งที่เป็นประเด็นร้อนก็คือคลิปที่มีคุณธนาธรนะไปพูดกับเยาวชน
ค่ะ
แล้วนี่ฮะนี่คือ TikTok ของ Manager ออนไลน์เผยคลิปธนาธรส่อปลุกระดมให้กระด้างกระเดื่องต่อรัฐไทย เขาใช้คำว่า ส่อปลุกระดมให้กระด้างกระเดื่อง
อืม
แล้วเนื้อหาในคลิปฮะ ในคลิปนี้เขาก็มีการทำเป็น ซับไตเติลด้วย
ค่ะ
นะอ่านี่คุณธนาธรไปพูดถึงประวัติศาสตร์ นะ รัฐบาลส่วนกลางรัฐสยามตอนนั้นมีการไปตีเมืองต่างๆแล้วไปยึดอะไรยังไงนะทีนี้ประเด็นล่าสุดที่ต้องตามต่อวันนี้คืออะไร เมื่อวานนี้คุณธนาธรโพสต์ เฟซบุ๊ก นะฮะปฏิเสธนะไม่ได้มีการปลุกระดมปลุกระดม มีการนำเสนอข้อมูลที่บิดเบือน นะเพื่อโหมกระแสให้คณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นกลุ่มคนที่ต้องการแบ่งแยกดินแดน นี่คือที่คุณธนาธรชี้แจง
ค่ะ
นะแล้วบางช่วงที่เขาชี้แจงเนี่ยเขาบอกว่าเจตนาของเขาคืออะไร เจตนาก็คืออยากที่จะชี้ให้เห็นว่า รัฐไทย สร้างชาติผ่านการพยายามสถาปนาความเป็นไทยแบบเดียว ละเลยความแตกต่างทางศาสนาชาติพันธุ์วัฒนธรรมความเชื่อของกลุ่มชนหลากหลายที่มาอาศัยอยู่ บางช่วงธนาธรบอกว่า แม้แต่ผมเนี่ยเป็นจีน นะ พี่น้องกลุ่มอื่นปกากยอมาลายูทุกคนกรอกว่ามีสัญชาติไทยเชื้อชาติไทย เพราะเกณฑ์ถูกเลือกปฏิบัติในการเรียนการทำงานการเข้ารับบริการจากรัฐ นะ เขาจึงพูดเรื่องเมื่อสักครู่นี้อันนี้คือคำชี้แจงของเขา
ค่ะ
ยุคนี้เนี่ยทุกคนกรอกช่องว่าเชื้อชาติก็ไทย
อืม
สัญชาติก็ไทย เขาบอกว่าเขาเองเนี่ยเป็นจีน นะไทยแท้คืออะไร ไทยแท้คือคนเวียดที่มุกดาหารคนมงที่เพชรบูรณ์นะเขาก็มาโพสต์ชี้แจง
อืม
นะเพราะฉะนั้น ความภาคภูมิใจ จริงๆความเป็นไทยที่เราภาคภูมิใจคือไทยที่โอบรับความหลากหลายทางเชื้อชาติศาสนาความเชื่อปฏิบัติต่อพลเมืองทุกคนอย่างเสมอหน้ากันใต้กฎหมาย นี่คือคำชี้แจงของ นายธนาธรบางส่วน
ค่ะ
นะ ทีนี้ถ้ากลับไปที่คลิปที่มีการเผยแพร่ที่เมเนเจอร์เนี่ยนำเสนอแล้วธนาธรเนี่ยตอบโต้เมเนเจอร์นะ ถ้าเรากลับไปดูคลิปถ้าใครไปดูเต็มๆเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเมเนเจอร์ก็ทำซับไตเติลขึ้นมาด้วย ก็จะเห็นเนื้อหาในคลิป คุณธนาธรพูดเนี่ย มันพูดในเชิงปลุกหรือเปล่า ให้ลองไปพิจารณาด้วยตนเอง
ค่ะ
อันนี้ประการแรกนะ แล้วก็ประการที่สองการพูดถึงประวัติศาสตร์มันพูดได้หลายแบบไง
อืม
จะพูดแบบเข้าใจก็ได้
ค่ะ
จะพูดแบบกรีดแผลปลุกเร้ากระตุ้นให้คนรู้สึกว่าถูกกดทับ เราบรรพบุรุษของเราถูกกดทับเราไม่มีอิสระเสรีภาพมันปลุกเราได้คำถามคุณธนาธรพูดแบบไหน
อืมเจตนา
คุณธนาธรต้องตอบตัวเองได้
ค่ะ
นะแล้วประการที่สามคือที่บอกว่าเจตนาไม่ได้ต้องการแบ่งแยกดินแดนเจตนาไม่ต้องการปลุกปั่น ต้องการกระตุ้นเตือน
อืม
นะตามคำชี้แจงนะเพราะปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
คนกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆแม้กระทั่งผมเป็นจีน
อา
ผมก็ต้องกรอกเป็นไทย
เหมือนถูกบังคับ
นะ คำถามคือใครบังคับคุณนะ
อืม
แล้วปัจจุบันนี้ การเลือกปฏิบัติในสังคมอย่างเช่นกับคนจีนอย่างที่คุณธนาธรพูดเนี่ยนะ
ค่ะ
มันมีการเลือกปฏิบัติเหรอในสังคมไทยผมถามหน่อยกีดกันคนจีนไม่ทำธุรกิจจีนที่เป็นสัญชาติไทยนะ เชื้อชาติจีนแต่สัญชาติไทยอ่ะ
อืม
กีดกันคนจีนไม่ทำธุรกิจ กีดกันคนจีน ไม่ให้เรียนหนังสือ
อืม
กีดกันคนจีนไม่ใส่ชุดจีน ไม่ทำประเพณีจีน มันมีหรือเปล่า มีไหม ปัจจุบันเนี่ย มันไม่มี แล้วจะปั่นหาพระแสงอะไร ถูกไหมฮะอันนี้คือข้อเท็จจริงอีกส่วนหนึ่งนะอันนี้ขออนุญาตสะท้อนอีกบางส่วนมา นั่นคือคำถามไงที่เขาถามกลับไปว่าแล้วคุณจะไปพูดอย่างนี้กับเยาวชนทำไม เพราะปัจจุบันมันมีการกีดกัน ด้วยสัญชาติแบบนั้นอยู่ โดยเฉพาะเมื่อคุณธนาธรยกตัวอย่างว่าผมเป็นจีนอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนจีนปัจจุบันประสบความสำเร็จมหาศาลเลยในประเทศไทย เศรษฐีใหญ่ๆหนึ่งในสิบของประเทศเนี่ย จีนเกือบครึ่งอ่ะเกินครึ่งอ่ะ
ค่ะ
แล้ว ผู้คนก็ให้ความเคารพ นับถือในความสามารถ แล้วกลุ่มชุมชนจีน ทุกวันนี้มีใครไปบังคับไม่แสดงอัตลักษณ์อะไรออกมา คนลาวอย่างผมยังไปร่วมสนุกด้วยเลยในประเพณีจีนตรุษจีนแล้วก็ใส่ชุดจีนกับเขาไปด้วย
อย่างน้องไปในหลาย ๆ พื้นที่ไปลายกนกยกสยาม
เออ
มีการอยู่แบบพหุวัฒนธรรมค่ะ หลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายศาสนา ก็อยู่กันด้วยความสงบสุข
ถูกไหม
ใช่
แต่ทำไมต้องไปพยายามรื้อฟื้น โอ้นี่สมัยก่อนเราเป็นรัฐเราเป็นเมืองเรามีวัฒนธรรมแล้วรัฐสยามเนี่ยมาตีมากดขี่ข่มเหงเรา
อืม
เพื่ออะไร แล้วการพูดแบบนั้นวัตถุประสงค์คืออะไรอ่ะ แล้วถ้าสอดรับกับที่คณะก้าวหน้า นะที่มีข่าวหน่วยงานเขาลงไปตรวจค้นไปเจอการ์ดนะเรื่องเกี่ยวกับ
อา
ปัตตานีพวกนี้ รวมไปถึงล่าสุดคณะก้าวหน้าลงในพื้นที่ตั้งแต่เวทีที่มีการพูดถึงเรื่องแก้ มาตราหนึ่งรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
แล้วก็อีกหลายงานที่ลงไปในพื้นที่ คือมันตอกย้ำทำซ้ำหลายๆครั้งไง
อืม
จนเกิดคำถามขึ้นมา
ค่ะ
นะส่วนที่คุณธนาธรชี้แจงว่าไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้นก็เป็นสิทธิ์ในการชี้แจง แต่เจตนาจริงๆเนี่ยเขาดูที่การกระทำกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา แล้วผมย้ำนะ ควรจะเอาคลิปเต็มๆเนี่ยมาเผยแพร่เลย ถ้าคิดว่าตัวเองพูดในวันนั้นเนี่ยไม่มีปัญหา
อืม
ถ้าบอกว่าอันนี้เป็นคลิปตัดต่อเอาคลิปเต็มมาเผยแพร่
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะช่วยเผยแพร่ให้ด้วย
ค่ะ
นะ แล้วก็ให้หน่วยงานเข้าไปดูว่า มันผิดกฎหมายตรงไหนยังไม่รู้ว่าผิดหรือไม่ผิด เมเนเจอร์ออนไลน์เขาก็นำเสนอว่าส่อ เห็นไหมเพื่อให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องดีที่คุณธนาธรเนี่ยโพสต์ชี้แจงเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ผมก็ให้ความเห็นส่วนตัวไปว่า เฮ้ยแล้วยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีการเลือกปฏิบัติขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ในสังคมไทย อย่างผมไปที่ไหนเจอคนอีสานบ้านเดียวกันก็ว่าภาษาอีสาน เนี่ยบ่เห็นเป็นอีหยัง รวมถึงคนอีกหลายๆคน พูดมาลายูพูดภาษาอะไรกัน คลิปเปิดรายการเมื่อวานนี้แล้วก็เพลง บ้านเกิดเมืองนอนเวอร์ชั่นมาลายูถิ่น
ภาษามลายู ค่ะ
วันนี้ก็ภาษาเหนือ ความแตกต่างหลากหลายงดงามในประเทศไทย แล้วมันมาเริ่มคิดว่ามีปัญหากันก็ยุคที่คุณมาเคลื่อนไหวการเมืองนี่แหละครับ นี่ด้วยความเคารพนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะทำไปเพื่ออะไร ทำไมไม่ทำเรื่องอื่น ที่มันหลอมรวมคนทั้งชาติเข้ามาแล้วเดินไปด้วยกัน แต่ไม่ใช่แบ่งแยก เพื่อให้ มีผลประตูทางการเมืองเปิดอะไรบางอย่างนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนกลับไป ต้องรอดูว่าคลิปนี้หน่วยงานความมั่นคงไปตรวจสอบแล้วจะมีดำเนินการอย่างไรหรือไม่